ลองโยนไปเม็ด เม็ดหนึ่งดูก่อน นี่ขนาดเม็ดเดียวนะ เคยมาที่นี่แล้วทางนู้นมันมีปลาตัวใหญ่
นะ
เหมือนหนูโยนไปเยอะๆ
อ๋อ
เนี่ยเท่านี้
เลย เออหนูโยนไปเยอะๆเลยมันมาแน่
อะไรล่ะ
เนี่ยโยนริมตลิ่งเนี่ยไม่ต้องโยนไกลอ่าอ่า
มันไม่มีอ่ะ
มี
เฮ้ยมีปลาช่อนด้วย นั่นไงนั่นไง
เออ
ไม่ไม่ใช่
น้องน้องโยนตรงนี้น่ะ
ตัวใหญ่กว่านั้นร้อยเท่า
น้องโยนตรงบันไดอ่ะ
นี่ไงนี่ไง นั่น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 นี่นี่นี่
เออก็นั่นแหละน้องโยนตรงบันได เดี๋ยวปลามันขึ้นมากิน
นั่นไงตัวใหญ่
เห็นแล้ว เออนั่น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 
ขอเปลี่ยนที่